ของทั้งหมดนะคะที่อุ้มเตรียมไว้เพื่อจัดกระเป๋าเนาะน่ารักมากก็เลยแบบเป็นของแชมเปี้ยนนะคะทำให้แบบว่าดูเด่นมากขึ้นถึงแม้เราจะแต่งตัวเรียบก็ตาม สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะช่อง ที พี ค่ะ ก็วันนี้เนี่ยอุ้มจะมาจัดกระเป๋านะคะซึ่งอุ้มนะคะจะมีไปภาคเหนือเองค่ะ ไปทั้งหมดสี่จังหวัดเนอะจะมีลำปางเชียงใหม่แพร่แล้วก็น่านนะคะ เอ้ยไหนๆก็ทำงานทั้งปีแล้วแบบอยากพักผ่อนมากก็เลยไปนะคะ
คราวนี้ที่ไปเนี่ยไปทั้งหมด เจ็ด วันด้วยกันนะคะ ไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด เลย
อาจจะไปถ่ายคลิปบ้างเล็กๆน้อยๆให้ดูด้วยค่ะ เอ้ยไหนๆเราก็จะแบบไปเที่ยวยาวๆแล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นเรามาจัดกระเป๋าให้ดูดีกว่าค่ะว่า ปกติแล้วเนี่ยจะต้องเอาอะไรไปบ้างนะคะ อันนี้คือของทั้งหมดนะคะที่อุ้มเตรียมไว้เพื่อจัดกระเป๋าเนอะคร่าวๆจะมีประมาณนี้เลย แล้วก็อุ้มจะเอากระเป๋าไปทั้งหมดสองใบค่ะ คือจะมีใบเล็กตัวนี้เนอะแล้วก็มีใบใหญ่อันนี้ด้วยค่ะ เพราะด้วยความที่เราแบบว่ามีเสื้อผ้าเยอะเนอะ
เออจะมีแบบเครื่องใช้ต่างๆมากมายนะคะ พวกเครื่องสำอางน้ำหอมครีมต่างๆอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเอากระเป๋าใบใหญ่ไปเถอะมันน่าจะง่ายกว่านะคะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจัดกันเลยดีกว่าค่ะ ก็คือจะใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าใบใหญ่ที่สุดนะคะในการใส่เสื้อผ้า เพราะว่าถ้าดูในตะกร้าก็คือจะเห็นเลยว่าแบบของเยอะมากๆ
อ่ะเดี๋ยวเราเปิดฝาก่อนชึบ
เป็นชุดนอนนะคะ ทั้งหมดสามชุด เพราะว่าชอบใส่เป็นแบบเสื้อยืดมากกว่า แบบเสื้อยืดกางเกงขาสั้นมันจะสบายกว่ามากกว่าชุดนอนนะคะ ก็เลยคิดว่าเออเอาชุดนอนไปประมาณนี้เนอะแล้วก็ค่อยใส่เป็นเสื้อยืดกางเกงนอนจะง่ายกว่านะคะ ทั้งหมดสามชุดตรงนี้แล้วก็จะวางลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเสื้ออันนี้ คือเห็นแล้วน่ารักก็เลยคิดว่าเออเอาไปด้วยละกัน นี่น้องจะเป็นอย่างนี้ทุกคน แต่ว่าก็จะมีตัวข้างในอีกอันนึงเป็นเหมือนแบบเชิ้ตเล็กๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวไว้อุ้มถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวไปรอดูรูปกันนะคะ ว่าชุดนี้ออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงบ้าง แต่คืออุ้มเห็นที่แบบนางแบบเขาใส่แล้วคือน่ารักมากก็เลยแบบซื้อติดมาด้วยนะคะ น่าจะเข้ากับจังหวัดที่นู่นด้วยเนอะแบบเอ้ยแบบอากาศดีๆแบบวิวสวยๆอย่างเงี้ยคู่กับตัวเซ็ตเนี่ยน่าจะโอเคเลย
เราก็จะพับแล้วก็ยัดยัดไว้ตรงนี้
แล้วก็มีอันนี้ด้วย มีเอาอันนี้ไปด้วยนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบ
เสื้อแบบตัวใหญ่ๆอย่างนี้เป็นสายเดี่ยวด้วย
ถ้าไปเชียงใหม่อ่ะอุ้มจะชอบใส่แบบประมาณสไตล์อย่างเงี้ย แล้วก็ไปถ่ายรูปคู่กับวิว มันจะดูสวยมากอ่ะ ก็เลยแบบเออเอาอันนี้ติดไปด้วยนะคะ ก็เสื้ออีกตัวหนึ่งที่เอาไปเนี่ยเป็นอันนี้ คืออันเนี้ยชอบมาก มันมีความเป็นแบบฟูๆ เจ้าหญิงเจ้าหญิงมาก ทุกคนดูดิ ใส่ที่คาดผมหน่อยก็คือน่ารักเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลุงบอกที่พักอีกทีนึงก่อน แต่ว่าปกติจะลุงเวลาเลือกที่พักให้ก็คือจะที่แบบสวยอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูว่าแบบคนใส่เสื้อผ้าแต่ละชุดเนี่ยที่ไหนบ้างนะ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ยังไม่ได้แกะจากซองเลยคืออันเนี้ยชอบมากแล้วก็รู้แล้วด้วยว่าแบบจะใส่อะไรยังไงบ้างนะคะ แบบควรใส่คู่กับอันไหน นี่ทุกคนดูดิมันน่ารักมากเลยอะใส่คู่กับกางเกงขาสั้นแบบสีนวลๆหน่อยแล้วก็ใส่เข็มขัดใช่ไหมใส่หมวกแบบประมาณแนวเนี้ย แต่ว่าอีกทรงหนึ่งมันอยู่ตรงนู้นแต่ว่าลืมหยิบมา มันจะดูแบบปุ๊กปิ๊กมากๆเลย
นี่แล้วก็จะเอาไปด้วยนะคะ ก็จะวางไว้ตรงนี้
แล้วก็ด้วยความที่ไปแบบว่าภาคเหนือใช่ไหมแล้วช่วงปลายปีเนี่ยอากาศมันจะหนาวมากแบบมากๆนะคะ ก็เลยจะเอาตัวฮูดไปด้วย อืม ก็คือมีฮูดประมาณสัก
หนึ่งสองสามประมาณสามสี่ตัวนะคะ
ร้านเนี้ยเป็นร้านฮูดที่แบบประจำที่อุ้มใส่อยู่แล้วนะคะ ก็คือเป็นร้านของกาบิโน่นะคะ นี่ นี่ข้างหลังก็จะลายประมาณนี้ ซึ่งผมชอบแบบ feel ประมาณนี้มากเลยนะคะ แล้วก็มีอันนี้ ของกาบิโน่เหมือนกัน เราจะเอาไปถ่ายรูปด้วยนะคะ แล้วบวกกับอุ้มเป็นคนชอบใส่ฮู้ดอยู่แล้วนะ แล้วอากาศมันหนาว นี่ข้างหน้าก็คือจะเป็นชื่อสปอนบ๊อบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นลายน้องสปอนบ๊อบ แล้วก็ hood อีกอันนึงที่จะเอาไปนะคะเป็นอันนี้ เอ้ยแบบนี้ก็ดี แล้วใส่คู่กับกางเกงขาสั้นอะไรเงี้ย แบบสะพายกระเป๋านิดหน่อยอะไรเงี้ยน่ารัก hood ตัวสุดท้ายก็คืออันนี้ ปกติก็คือสั่งกับพี่เขาก็คือจะเอาแบบไซส์เล็กที่สุดมานะคะ เพราะว่าใส่ไม่ได้เท่าไหร่ เพราะว่าตัวใหญ่มากๆ เนี่ยอันเนี้ยน่ารักมากแล้วอุ้มแบบเป็นคนเลือกเองใช่ป่ะคืออุ้มชอบสีแบบอย่างนี้มากเลยอะ เป็นของแชมเปี้ยนนะคะ นี่แล้วก็มีอย่างสุดท้ายนะคะ ที่เราจะเอาไปก็คือเป็นกางเกง
ชุบ น้องเป็นกางเกงขายาวมาลองใส่แล้วมันจะยาวกว่าขาอุ้มแบบนิดหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นต้องพับขานิดนึงแล้วก็ใส่เป็นพวกบูทแล้วปกติอุ้มจะใส่ขายาวกับบูทอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาเลย
แล้วสีมันน่ารักมากทุกคน แล้วก็ปกติอุ้มเป็นคนที่หากางเกงใส่ยากมาก แต่ปัญหามันจะอยู่ตรงเอว แล้วมันจะทำให้แบบหลวมแล้วมันแก้ยากใช่ไหม แบบต้องใส่เข็มขัดอีก แต่ว่าอันนี้คือไม่เป็น ก็เลยแบบเออ สั่งมาลองแล้วแบบชอบ สั่งมาสองสีเป็นสีครีมแล้วก็สียีนปกตินะคะ เสื้อผ้าของเราเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งแค่เสื้อผ้าก็เยอะแล้ว เราอาจจะย้ายฝั่งจากฝั่งนี้ไปฝั่งนั้นแทน เพราะฝั่งนั้นมันหนากว่า ก็อาจจะมีเสื้อยืดอีกนิดหน่อยนะคะ ตอนที่ใกล้ๆวันเดี๋ยวรอเสื้อตากแห้งเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวอุ้มเอามาใส่ในนี้ด้วย นี่คือแบบซักอยู่ก็ตากอยู่นะคะเออเราคือเอาสายเดี่ยวไปด้วยใช่ปะเพราะฉะนั้นมันจะมีความกังวลอยู่บ้างเล็กน้อยว่าเฮ้ยวงแขนเรามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อุ้มก็เลยจะพกเจ้าตัวนี้ไปด้วยนั่นเอง Rien Underarm Care White Secret Collection เครื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญที่อุ้มจะลืมไม่ได้เลยนะคะ เพราะอุ้มเอาเสื้อสายเดี่ยวไปด้วยใช่ไหมเราจะขาดตัวนี้ไปไม่ได้เด็ดขาด เพราะเขาเป็นเซตที่ดูแลเกี่ยวกับรักแร้นะคะ คือจะคอยปรับรักแร้ของเราเนี่ยให้มันดูกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ ดูเนียน คือวันนั้นนะอุ้มไปเดินที่วัตสันใช่ไหมแล้วแบบเห็นแพ็กเกจของเขาอะน่ารักมากทุกคนดูดิ แล้วเขาบอกมาว่าตัวเซตเนี้ยค่ะรักแร้ของเราเนี่ยจะเนียนใสภายในเจ็ดวันที่ใช้เลย ก็รู้สึกว่าเอ้ยงั้นลองละกัน ซึ่งในเซตเนี่ยจะมีทั้งหมดสามชิ้นนะคะ ก็คือจะมีสครับ essence แล้วก็ครีมนะคะเรียงจากฝั่งนี้เลย มันจะพกพาง่ายมากๆ สะดวกมากเลย แล้วที่สำคัญคือกลิ่นหอมมากทุกคน คือตัวสครับเนี้ยค่ะ เขาจะให้มาเพื่อให้สครับตัวรักแร้ของเรานะคะ อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้ง เพื่อขจัดคราบสิ่งสกปรกต่างๆของเรานะคะ รวมถึงเซลล์ผิวที่ตายไปแล้วเนี่ยออกนะคะ มันจะได้แบบดูสะอาดมากขึ้น คือไม่ต้องกลัวแบบว่าเอ้ยมันจะแบบอันตรายจะระคายเคืองไหมคืออุ้มลองใช้แล้วมันแบบใช้ง่ายมากๆ ไม่มีความระคายเคืองเลย
พอสครับเสร็จสัก สองสาม นาทีก็ไปล้างออกได้เลยค่ะ
หลังจากที่ใช้เจ้าตัวสครับเสร็จนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ต่อเลย ตัวนี้เนี่ยก็คือ เอส เอ็น หลังจากที่เราสครับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยสามารถใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ เทใส่สำลีนะคะ แล้วก็ค่อยๆถูเช็ดลงไปได้เลยทำเช้ากับเย็นนะคะ ทุกวันมันทำให้รูขุมขนของตัวรักแร้ของเราเนี่ยดูกระชับแล้วก็เรียบเนียนนะคะทำให้รักแร้ของเราเนี่ยดูเนียนขึ้น ตัวต่อมานะคะก็คือตัวที่สามน้องจะเป็นอันนี้ก็คือเป็นครีมนั่นเองค่ะ สามารถใช้ทาเป็นเช้าเย็นได้เลยนะคะ ตัวเนื้อครีมจะเข้มข้นมากๆ มีส่วนผสมของกรดน้ำนม วิตามินแล้วก็ส่วนผสมจากธรรมชาติ ที่มันจะช่วยการผลัดผิวตามธรรมชาติ จะไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทาไปแล้วเนี่ยผิวตรงใต้รักแร้ของเราเนี่ยดูกระจ่างใสเรียบเนียนขึ้นภายใน เจ็ด วันหลังจากที่ใช้เลย ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับ box set นี้นะคะ คือตัวใหม่ของทางแบรนด์ Rien เลย ใครที่กำลังมีปัญหานะคะ ที่รักแร้แบบผิวดูแบบไม่กระจ่างใสเลยไม่เรียบเนียนเนี่ยก็ลองใช้ตัวนี้ดูได้ค่ะ ทั้งสครับกระชับปรับผิวให้กระจ่างใสนะเซตเดียวจบเลย สามารถหาซื้อได้ที่วัตสันนะคะ ราคาแค่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้น หรือว่าถ้าไม่อยากออกไปที่วัตสันเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เหมือนกันค่ะดูจะทิ้งช่องทางไว้ให้อีกทีนึงเนาะก็เดี๋ยวเราจะจัดน้องเนี่ยใส่กระเป๋าใส่เข้าไปเลยชุบ งั้นเดี๋ยวเรามาจัดกระเป๋าต่อกันดีกว่าค่ะโอเคค่ะหลังจากที่จัดเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยเนอะแล้วก็ใส่เจ้าตัวแบรนด์ Rien เสร็จเรียบร้อยเนี่ย
เราจะพลิกด้านกระเป๋ากันค่ะเพราะฝั่งนี้เนี่ยเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะชุบชุบชุบ มา
เราจะมีใส่ถุงเท้าไปด้วยค่ะ คือมันจะมีรองเท้าคู่หนึ่งติดไปด้วยนะคะ เป็นรองเท้าคู่แบบสีใสๆเนาะ ใส่คู่กับรองเท้าแล้วเนี่ยจะทำให้มันจะดูแบบเด่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะใส่ไว้ในช่องนี้เลย แล้วก็รูดซิปได้เลยค่ะ เพราะว่าช่องนี้ก็จะเต็มเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งทางฝั่งนี้ของเราเนี่ยเดี๋ยวจะมีใส่พวกชุดชั้นในต่างๆของเราเนอะเป็นแบบซับในนะคะ ก็ใส่ไว้ฝั่งนี้ แล้วก็จะเอาตัวนี้ไปด้วยค่ะ เป็นไดร์เป่าผม แล้วมันจะเป็นเหมือนหวีในตัวค่ะ เราจะได้ไม่ต้องพกไปเยอะ เพราะฉะนั้นก็เอาอันนี้ไปได้เลย แล้วก็ใส่เข้าไปค่ะนี่เสร็จแล้วก็จะเอากระเป๋าไปด้วยนะคะซึ่งจะเอาใบนี้ไป เพราะว่ามันแบบใส่ของได้เยอะแล้วก็น่าจะเข้ากับหลาย ๆ ชุดด้วยนะคะ แบบคือกระเป๋ามันดูเล็กใช่ปะแต่มันใส่ของได้เยอะมากแบบเป็นช่องต่างๆนะ ก็เลยเออเดี๋ยวเอาอันนี้ไปด้วยค่ะ แล้วก็จะมีหมวกสองใบเป็นสีขาวแล้วก็สีดำนั่นเอง
เอาไปด้วยติดไว้เผื่อใครไม่ใช้ก็ว่าไงอีกทีนึงแต่ว่าเอาติดไปก่อนนะคะ
แล้วก็จะมีกระเป๋าใบนี้ที่เอาไปด้วยค่ะ เป็นกระเป๋าใบที่อุ้มแบบใช้บ่อยมาก คือมันใส่ของได้เยอะมากอะก็เลยแบบชอบ คือจริงๆชอบทรงแบบประมาณนี้อยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นกระเป๋าผ้าสองใบ อันนี้ก็จะเอาไปด้วยค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้ที่เอาไปด้วยนะคะ เป็นเครื่องสำอางของเรา
อุ้มเป็นคนที่แต่งหน้าบ่อยนะคะก็จะมีอันนี้เครื่องสำอางไว้เซตหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีอีกเซตหนึ่งที่เอาไว้แต่งแบบบนรถแบบพวกแบบกระจุกกระจิกแบบพวกแป้งพับลิปมันอะไรเงี้ยเออก็จะเอาไปอีกแยกไว้นะคะ
ก็จะมีประมาณนี้เนอะสำหรับทางฝั่งนี้ แล้วก็จะเอานี้ลงฟึบ
แล้วก็ล็อกได้เลยค่ะ แล้วก็จะปิด น้องลงไป
นี่ก็คือกระเป๋าของเรานะคะ ก็คือหนักที่เสื้อผ้าเป็นหลักเลย แล้วเราก็จะย้ายน้องมาฝั่งนี้แทนนะคะ แล้วเอาอันนี้ออกมา ซึ่งทางกระเป๋าเนี้ยค่ะ อุ้มจะเอาไว้ใส่พวกรองเท้าต่างๆของเรานะคะ คืออุ้มจะเอารองเท้าไปเยอะพอสมควรเลยประมาณ สาม สี่คู่ได้นะคะ แล้วจะเป็นบูทอันนี้ อันนี้คือเป็นซื้อใหม่มาก็คือจากโอเปร่านะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายรีวิวเลย ก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเอาไปด้วย คือตอนแรกแบบคิดว่าเอ้ยอันใหม่มันยังไม่เลอะยังไงก็ต้องใส่แต่ลืมว่าขากลับอะมันเลอะแล้ว ก็เลยไปเอาถุงมาด้วยนะคะ เพื่อใส่แยกน้อง นี่ก็จะใส่ไว้ตรงนี้นะคะหนึ่งคู่ แล้วก็มีอีกสองคู่ตรงนี้ ข้างในอันนี้เนี่ยก็จะเป็นรองเท้าทรงนี้นะคะ น้องเป็นคู่ที่ใส่บ่อยมาก แล้วแบบเข้ากับหลายๆชุดของเราอ่ะ ก็เลยคิดว่าเออเอานี้ไปด้วยละกัน มันแบบทรงมันสวยนะคะ ชึบ ถ้าใส่ถุงแบบนี้เนี่ยมันก็จะประหยัดที่มากกว่าการที่ใส่ลงไปทั้งกล่องแบบนี้นะคะ สุดท้ายนะคะก็คืออันนี้คือเราแบบนำเสนอมากแบบไปสั่งพีมานะคะ เพราะว่าเห็น TikToker ท่านหนึ่งเขาได้มีการรีวิวก็เลยแบบอยากได้บ้างก็เลยไปสั่งมานะคะ
นี่น้องเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนแบบรองเท้าบูทนะคะใสๆ แต่ว่าอย่างที่บอกไปไงอันเมื่อกี้ที่แบบเออถุงเท้าเป็นถุงเนี่ยคือสั่งอันนั้นมาเพื่อใส่อันนี้เลยนะคะ แล้วก็มีถุงเท้าที่เขาแถมมาให้
จะทำให้แบบว่าดูเด่นมากขึ้นถึงแม้เราจะแต่งตัวเรียบก็ตามนะคะ น้องจะเป็นสีใสแบบนี้เลยนะคะ ใส่คู่กับพวกแบบถุงเท้าน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยมันก็จะเข้ากันมากๆเลยใครที่แบบถุงเท้ามีลายแล้วแบบเอออยากหารองเท้ามาเพื่ออวดถุงเท้าเงี้ยก็ลองคู่นี้ก็ได้เดี๋ยวอุ้มบอกพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วก็วางไว้นะคะ แล้วเราก็จะปิดฝากันนะคะ นี่แล้วก็จัดกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจะมีทั้งกระเป๋านี้ที่เอาไว้ใส่รองเท้านะคะ แล้วก็กระเป๋านี้ที่เอาไว้ใส่เสื้อผ้าแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ มากมายที่เอาไว้ใช้แต่งตัวนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนอะในการแบบจัดกระเป๋าต่างๆของเรานะคะ ก็คือแอบรู้สึกว่าเอาไปเยอะมาก แต่ก็ยังรู้สึกว่ายังมีบางอย่างที่ยังขาดอีกนะคะ จะต้องใส่เพิ่มอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอไปใกล้ๆวันเดี๋ยวก็คงนึกออกเองเดี๋ยวให้คุณแม่เตือนเอาว่า ยังขาดเหลืออะไรบ้างนะคะ ยังไงก็นะคะ ถ้าใครไปเชียงใหม่หรือว่าไปภาคเหนือเนี่ยก็เจออุ้มนะคะ ก็สามารถทักทายกันได้ตลอดเลยนะคะมาแบบพูดคุยกันได้นะคะคลิปนี้ที่ลงเนี่ยอาจจะพอดีกับตอนที่อุ้มไปภาคเหนือพอดีน่าจะตรงกับวันที่ไปเชียงใหม่พอดีค่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ค่ะส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ไปแล้วเนาะบ๊ายบาย